หลายคนที่เงินไม่พอใช้ บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นที่เราหาเงินได้ไม่เยอะ แต่มันเป็นการใช้เงินของเราที่ไม่มีเป้าหมายและไม่มีแผน ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนรุ่นใหม่ รุ่นหลังที่อยากจะมีชีวิตที่ดีในประมาณ 50 ปี เราต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ปูเป้ชอบปรัชญาของชาวอินเดียมาก เขายอมที่จะไปเร่ร่อนขายของหรือเป็นพนักงานตามร้านอาหาร เพื่อที่จะได้มีเงินและก็ลงทุนเร็วกว่าคนที่ได้แต่นั่งคิดอย่างเดียว เพราะเวลาของพวกเขามีค่ามาก ปูเป้เองก็ได้เรียนรู้หลายปรัชญามาเช่นเดียวกัน ที่ทำให้เรานะคะไม่ขาดแคลนและทำให้เรามีระบบระเบียบในการใช้จ่ายของเรา การที่เราจะเขียนรายรับรายจ่าย มันก็ไม่ได้ว่าเราจะเป็นคนที่งกหรือเข้มงวดจนเกินไป แต่มันจะสอนให้เรารู้ว่าเงินทองที่เราได้มา เราใช้ไปในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือ